อะไรก็เกิดขึ้นได้ครั้งแรกในจังหวัดน่าน ไม่เคยมีการจัดขบวนพาเหรดไพรด์ขึ้นในน่านมาก่อน โดยมีภาคีองค์กร นักกิจกรรม ด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศ ความภาคภูมิใจกลุ่มชุมชน LGBTQ+ สมรสเท่าเทียม ที่บริเวณสวนสาธารณะอำเภอเวียงสา กลุ่มเครือข่ายนักกิจกรรมเพื่อความหลากหลายทางเพศ จัดกิจกรรมน่านไพรด์ขบวนไพรด์พาเหรด เพื่อผลักดันความเท่าเทียมทางเพศที่จะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกใน Pride Month ขบวนพาเหรดไพรด์แสดงความภาคภูมิใจ ประกาศส่งสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง สร้างความเท่าเทียมเสมอภาค หนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียม กฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ ที่เกี่ยวกับคำนำหน้านามและสิทธิด้านสวัสดิการกิจกรรมน่าน ไพรด์พาเหรด Pride Month เดือนแห่งความภาคภูมิใจ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในจังหวัดน่าน ไม่เคยมีการจัดขบวนพาเหรดไพรด์ขึ้นในน่านมาก่อน โดยมีภาคีองค์กรนักกิจกรรมด้านสิทธิความหลากหลายทางเพศ นำโดย ณธีพัฒน์ กุลเศรษฐสิทธิ์ สส.บัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกล และกรรมาธิการกฎหมายคู่ชีวิตและสมรสเท่าเทียม รวมถึงผู้ร่วมงานกว่า 50 คน ร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักค่ะ ซึ่งบรรยากาศการเดินขบวนพาเหรดน่านไพรด์ออกเดินจากสวนสาธารณะอำเภอเวียงสาไปยังลานหน้าสำนักงานเทศบาลเวียงสา เพื่อเป็นการสะท้อนผ่านการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ การแต่งกายและข้อความต่างๆ ด้วยในขบวนจะมีการแสดงจากกลุ่มนักเคลื่อนไหว กลุ่มชุมชน LGBTQ+ โดยการแต่งตัวจะเปิดกว้างรองรับทุกความหลากหลาย หลังจากนั้นในเวลา 18:30 น.ได้ย้ายไปจัดกิจกรรมเสวนาต่อที่ร้านกาแฟศรีเวียงป้อ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ใครที่ต้องการให้ผู้คนเห็นตัวตนของคุณ ก็แสดงออกผ่านขบวนไพรด์ได้ตามใจ
งานนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองให้กับสมรสเท่าเทียมที่เพศที่ 3 ได้รับการจดทะเบียนสมรสครับ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยทุกคนต้องได้รับสิทธิเสรีภาพเท่ากัน ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เพศที่ 3 ซึ่งมีบทบาทและได้รับสิทธิเท่าเทียมก็ต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมในการจดทะเบียนสมรสและสิทธิอื่นๆด้วยกันครับ
News24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน